ถ่ายได้แล้ว ถ่ายแล้วถ่ายอ่ะ ไม่ต้องถ่าย
นี่ จากที่เราขึ้นน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็นัดรถเทือกมาทำเทือกกันแล้วนู่นวิ่งอยู่สี่คันตรงนู้น ดี ตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
เออน่าเกลียดว่ะยังไม่ตายหรอกเชื่อดิ เอาของลงมาให้เขาดิ
ต้องถ่ายตอนที่เขากำลังขับมา
อันนี้คือทำทุบเหรอ พรุ่งนี้รูป พรุ่งนี้รูป แล้วก็อีกวันลากล่องให้วัน ลากล่องหวานเลย เราก็จะได้แช่ข้าวกันแล้ว ลงมือทำนากันแล้ว เดี๋ยวรอเขามา
อุ้ยลมเย็นดีจังเลย มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วป๊าดมาไกลเลย ไป อื้อหือ คนเฝ้าเทือกถือขนมไปด้วย กินไปด้วยเดินไปด้วย มาแล้ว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  ชอบฟังเสียงรถทำเทือกเสียงดังดิ ทำไมเขาต้องให้อีกคันหนึ่งนำอะ ฮะ
ดังปุ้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 ง น้ำกระจาย นี่บางยูไม่ได้มาใช่ปะ ตุ่นเขาจะว่ากูบ้าเนี่ยมานั่งถ่ายคลิปกลางแดดเนี่ย โอ้ยเสียงอ่ะ <laughs> เจ็บแก้วหูอย่างดีเลย โอ้ยมาสามคันเราต้องถอยก่อนว่ะเดี๋ยวน้ำกระจาย
ซูมเข้าไปดิ ซูมเข้าไปดิ
ไม่ต้องซูมก็เห็น
ไม่สวย
โอ้ยเสียงนานโอ้ยเขียนปัดเลย ไปแล้ว โอ้ยโคตรเซียนเลยว่ะเนาะ อยากทำมั้งอ่ะอ้วน เขาเหนื่อยปะวะ ไม่เหนื่อยหรอกเนาะ มันอะ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไปกลับบ้านขึ้นรถ แม่ บังยูอยู่ไหน เสียงอย่างดังเลย มาแล้วรถทำเทือกมาแล้ว
น้อย
เดี๋ยวก็จะลงมือหว่านกันแล้ว
ใช่ ดูน้ำเนี่ยเล่นได้
เสียงแสบแก้วหูมากเลย ไปพี่โป้พี่โป้กับพี่โดลงเร็วเฮ้ยใครมาบ้านเราวะ
ใช่ ลงพัดมันลงไปได้พันเลย
ใครมาบ้านเรา หุยแม่ตัวอะไรไม่รู้แม่
ดูอะไรมัน
แม่ตัวอะไรไม่รู้มันลงนาเราอ่ะแม่มันดังมากเลยแม่
แม่ ดูนี่ดูนี่แม่มันข้ามมะเขือเมื่อกี้ ปัว
อ่ะลบสิปานลบ
เฮ้ยมันกิน มะเขือ มันคาบอยู่งั้นเลยไอ้
อ่ะนั่งลง
นี่แม่ เนี่ยอะไรนะอะไร
มาแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวชนฉันนะ อุ้ยเสียง เจ็บแก้วหูมาก
เอาพี่ปาน
โทษที เฮ้ยนี่มันรูอะไรอ่ะแม่ รูอะไรอ่ะ รูอะไรเหรอเนี่ยแม่
พี่โป้พี่เด้อ
นี่คือรูอะไร
แม่มันตัวอะไรแม่
<laughs> ลงไปลงไป ไอพ่อนั่งบอก
อ่ะพี่ปานนั่งกับหมาดินั่งคู่กับหมาดิ
แล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่ป้าพี่ป้ามาแล้วลูกมันมาแล้วลูก วานน้อง
แม่ดูไอ้โด้รถ แม่ดูไอ้ป้าแม่ป้าไอ้ดูไอ้ป้าไอ้โด้
อ่ะลบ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 
น้ำกระเด็นเลย ขับเร็วก็กลัวปิงกันเลย ว่า
ไปแล
ไป้เล
ว
ย